อยากเห็นหน้าหลานบ่ได้กลับสงกรา
เดี๋ยวเก็บไปก่อน จงไปก่อนเด้อ เดี๋ยวจะพูดขอทายก่อน
นต์หลานสิมายามใด
เอาเอาหันมาจะพูดเขาบอกก่อนนี่จะบอกแล้วเอา
เลยโทรบอกยายสิเมื่อออกพรรษา
เอาพูดเลยครับ พูดเลยพูดเลย
ยายสั่งบอกว่าอยากกินบักลำไยเราจมคือจากกะจักว่าเป็นจังไดก็เลยสิเอาไปให้ ยายกินเด้อครับ มาด้วยความหัก และความห่วงใย ก็อยากให้กินหลาย ยายสั่งจังใด
นี่
งับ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 
เอา
งับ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 ซื้อลำไยเอาไปฝากยายยายอยากหลายยายสั่งไปฝากลำไยหาซื้อบ่ยากจึง
ครับ ขอตอนขอตอนนี้ ไอ้ผมลำไยงับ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 นะครับ โอเค งับงับ งับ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 ไม่ต้องเปิดเพลงกันเลยครับ งับ พร้อมห้าสี่สามสอง งับงับเอา
เราจะงับงับ
งับงับ งับงับ
งับงับ
งับ ห้าสี่สามสองเอ่อขอขอนำมาความครับนำมาแดงแดงแดงงับงับเออมา
ใช่
ตาย้อนอย่างเดียว ย้อนอย่างเดียว ย้อนเลยโยน ห้าสี่สามสองงับงับ
งับงับ
งับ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 อ่า อ่า
อ่างับงับ งับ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 สองสามทีเอองับงับเออ
งับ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 
เออนี่แหละ
โอเคครับ อ่า ที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวพักพักคนกินน้ำกันครับ
น้ำน้ำน้ำ
นี่เบื้องหลังนะครับ <coughs> ร้านซื้อลำไยมาฝากยาย ร้านก็คือบอสโจนะครับยายก็คือยายแหลมแล้วก็ตา
โอ้ยจังไหนเนาะ เบิ่งยูทูบตา
นี่ เอฟ ซี ก็ยังมาอย่างต่อเนื่องครับมาอย่างต่อเนื่องเลย เนี่ย นักแสดงสมทบเราคือเพลียมากเลยเข้าฉากเข้าฉากมาตั้งแต่เที่ยง เพลียมากเลย
ยายรอเข้าฉาก
อ๋อ เอาความจริงนะ
เอ้ยรอเข้าฉาก
เอาแบบพี่ถามหน่อยนะตอบตรงไปตรงมานะ
อะไร ว่ามา
คิดว่าจะได้เข้าฉากไหม
ได้ทำไมไม่ได้
ฉากไหน
เออรู้
นี่พี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ต้องนอนก่อนนะ
<laughs> เดี๋ยวอะไรก่อนใช่ป่ะ
นอนรอเอาแรง
ดูอะไรก่อนอืม
มาแรงต้องทำงานต่อ
นี่ทีมงานก็กำลังบิ้วนะฮะว่าฉากนี้ทำนู้นทำนี่ทำนั่ นะฮะ
ตาเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อจักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวสิมีฉากร้านเขามาได้บัดนี้ร้านกลับมากรุงเทพได้บัด
เสียไรสิมีเหรอก็ไม่เสียผลเสียตัวนี้ ตัวเก่ารุ่นเก่าบ่
เอาเอาเอาขาเข้ามาพาดนี่ก็ได้พ่อ ขาเข้ามา อ่าถอดถอดเสื้อผ้าเข้ามานะพ่อ
เป็นไงแม่สนุกไหมแม่
ฮะ
สนุกไหม
สนุกจ้า
<laughs> ได้เห็นยายแหลมโจจริงๆแล้ว
จังว่านั่นจังว่าเว้ากันเห็นตัวจริงแล้วบ้านเฮาว่าซั่นดอก้
โอ ย
แต่กี้เห็นแต่อยู่เทิงฮ้านเทิงเวที
เออแล้ววันนี้ไปจองสื่อไปจองหน้าห้างไหมเนี่ย
บัดโถน่ะ
วันนี้
โอ้ยมันสิได้ไปบ่เนาะ
อุ้ย
อยากไปอยู่
ก็อื่นเขาไปกันเยอะเลยนะ
เออเงิน
รุ่นนี้เลย
อันอันรถก็บ่อึดดอก
เอาสลีเครื่องไปยังสิไปได้ติ
แม่หั้งไปยากแม่ย่างยากขาพี่พี่
อ๋อ อื
จังน้อยถอย
ม
พี่
รถให้เพิ่นนี่ล่ะจังน้อยง่วงเข้ามา
พี่ มานี่มาแต่เฮียนนั่นก็มานี่ก็ได้
ขยับแหน่เด้อล่ะ
ได้ได้
จูงเอา
นี่นี่คันนี่ว่าจังน้อยง่วงเข้ามาแล้ว
ได้ครับจะเอาวัวเข้าหรือว่าไง
จ้า
งัวเข้าบ้านเลย
มาเดียว
คุณยายไอ้มีมี
ขยับรถให้หน่อยวัวจะเข้า
มีเสื้อมากระแลงบ่ครับผมขอยืมแหน่
วัว แป๊บนึงนะครับ
ครับครับ
นี่เอาให้แล้วนุ่งแน่
จักสองตัวนะครับผม
อืม เดี๋ยวดูในดูในโทรศัพท์เอาเนาะยายเนาะดูในโทรศัพท์เอา
โอ้ยจังบ่ยากจักเม็ด
อืม แต่ก็อื่นนี่รุ่นยายเต็มเลยนะหนาห้านเนี่ย ถือไม้เท้ามาอะไรก็ไปกันดูกัน
อัน
ว่ารุ่นมกข่อยจังสิได้
เต็มเลย
รุ่นนี้ไปบ่ไหว
อืม
มันไปบ่ไหวมันถกขาไปบ่ไหว
แล้ว รุ่นมกข่อยจัง
อากาศเย็นไหมกลางคืนครับ
ลูกหลานก็สิพาไปอยู่แต่ว่าหั้ง
ก็เย็นอยู่
อืม
หั้งซุมผู้เฒ่าหั้งบ่ไปนำอืม
เย็นไม่มากหรอก
อืมดูโทรศัพท์เอาดูโทรศัพท์ ดูอยู่
ไปไปด้วยกันหมดเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ไปด้วยกันหมดเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าแต่ว่าคือผมจะได้เอาลง
ดีหน่อยอยู่ใกล้ๆห้ากิโล เลยดีหน่อย
หลายคนละคน
นี่ก็เพิ่งมาจากเขาสวนกวางนะครับเนี่ยยัง ขอนแก่น พรุ่งนี้ก็ศรีสะเกษ
ไปเรื่อยๆ
ทุกวันครับช่วงนี้มีทุกวันเลยครับ
ดีนะได้รับงานไปเรื่อยๆ
<laughs> ทุกวัน
แม่นแม่นครับ อ่าอ่าเอาเอาเอาสิ้นนี่เป็นอมน้ำมันซื้อก็ได้ครับ อมน้ำมันซื้อแต่ว่าทากิน
พ่อแหลมนะครับ เดินทางมาจากเขาสวนกวางนะ
เดี๋ยวขอขอเปลี่ยนชุดกันนะครับ
ลงจากรถปุ๊บผมมารับมาถึงก่อนถ่ายเลยนะครับมาเตรียมตัวเข้าฉากตอนตอนเนี้ยนะครับ
ตอนนี้ ตอนตอนตอนนี้ขอไอ้ไอ้นี่พระพระเอกโอเคแล้วเดี๋ยวพระเอกขอเปลี่ยนชุดมาจากกรุงเทพ ชุดรอเลย มาจากกรุงเทพ
ตอนนี้สี่โมงแล้วนะครับสี่โมง
ครับผม
สี่ชั่วโมงเต็มนะฮะที่ยายแหลมเตรียมตัว ทำทำตัวถ่ายทำเข้า เอ็ม วี นะฮะ
แต่แค่เขามาเขามาผีเลย
มามาใหญ่แต่แค่ก่อนใหญ่แต่แค่ก่อนใหญ่แต่แค่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เนี่ย
พอร้อนไหม
ไอ้ขนมของก้อนนี่บ่
ร้อนอยู่เนาะ
มันกี่เบิดแสงก่อนบ่
เอา
แค่สิได้กันโดนตัวนึง
จะได้ไปแก้ซิมบ่
เดี๋ยวคืนนี้แสดงอีก
เอาไปพี่ก่อนมาถ้าเขาเจ้าตื่น
เดี๋ยว
เอา มาแม่นตัวนี้ว่ามันมาเบิด วันมาเบิดชุด วันมาเบิดชุด ต้องเก็บก่อนพอดีเขาทั้งพอทั้งเมียมันบ่
อ่าตอนพระเอกอันนี้ คัน คันพ่อแม่บ่มีก็ บ่เป็นหยังครับ
นี่นี่นี่เตรียมมาเบิดเหรอ
เอาเหรออ๋อโอเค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  โอ้ถึงว่าบ่มีบ่มีอันนี้นะ
พ่อแม่สั่งรับไปลูกลูกมาจากกรุงเทพต้องสี่บอก
แม่นครับ
ลำไยครับลำไยเดี๋ยวบัดนี้ ลำไยถือว่าหลายซื้อมาหลายเลยพี่
ซื้อมาหลายเลยครับ
หลายหลาย
เดี๋ยวยายเป็นลม
เอา เห็นว่ายายลำไยเอาขนมาหลายเลย
ผลไม้หลายอย่างเลยดิ แมนแมนไปขนลำไยลงมาเบิดเลย
มาหลายเลย ครับ
มาหมดแล้วครับ
สองสามถุงผงอยู่พุ่นมันบ่
แม่นครับ
เอามาเบิดเลยไปครับเอามาเบิดเลย
มึงเสียกูกินหรือมึงเสียกูอาบ
หอบมาเลย
บักลำไยหลายนะเนี่ย
อืม
เอาใส่ถุงไว้ยัดใส่ถุงไว้ให้เขา
ร้อนไหมพ่อ
เบิดแล้วบ่ พี่พี่ผู้นี้เก็บใส่บนรถนี่
อันนั้นกะละมังปูนแมันบ่
แม่นครับ
โอเคเดี๋ยว
กระบะปูนอยู่หลังรถแม่นบ่
เอาเอากระบะปูนไอ้ใส่น้ำไว้เนี่ยนะครับ
เอาแม่นบ่ เอามาแล้วบ่ ว่าแล้ว พูดไหม โอ้นั่นของใครกัน
แตกแตกของเพิ่นครับของเพิ่นเพิ่นมาใส่ใหม่ไหม
เอาเพิ่นบ่ ของเขากับมี
เห็น
เดี๋ยวของเขากับมี
กันครับเอากระเพาะปูนใส่น้ำไปเนาะ ฮะ
แม่นครับเดี๋ยว
เปิด
ไปแล้วใกล้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี มาเยอะเลยนะครับดิ มากันเยอะเลยนะครับนานๆทีจะได้เห็นเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี นะครับแล้วก็มีนักแสดงชั้นนำนะครับนี่ อย่างยายแหลม พ่อเหนื่อยไหม
เดี๋ยวตอนตอนเม่นของของพี่นี่เพิ่น
เหนื่อยไหม ตั้งแต่ลงรถมาไม่ได้
ธรรมดา
เพิ่นมีเวลาให้
พักเลย
ธรรมดา
ฮอดหกโมง
เนาะเราเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว
โอเค เพราะว่าเดี๋ยวจัง ไทยข้างนอกไอ้ไอ้เม่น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 เนี่ยไปแล้วครับ
ครับพอทำบุญแล้วพี่ พอทำบุญแล้ว
ครับผม โอเค
อาจารย์นั่น
นี่ซ้อน้องน้ำเพลินก็มาให้กำลังใจนี่
อ๋อคือที่ย่างจะแค่ที่คุณ
ไป
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุก
แต่แค่เอา
ขอ
คนเดี๋ยวเจอ
แต่แค่ไป
ขอเตรียมเตรียมกระบะปูน
คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
พูดแล้ว
มาไว้